สบายดีจ้า สวัสดีค่ะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้นี่เฮามาเบิ่งบ้านญาติหัวหน้าเนาะเพิ่นกำลังเฮ็ดครัวใหม่ เดี๋ยวน้องสิให้หัวหน้านี่เป็นคนชี้แจงว่ามีอุปกรณ์อีหยังแน่ที่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดครัว ครัวนี่นี่เป็นครัวนอกเรือนเนาะซึ่งตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดเลย หน้าตาสิออกมาเป็นแนวใดอันนี้น้องก็ยังบ่ฮู้คือกันเฮามาลุ้นเบิ่งนำกัน
อ๋อ โอ้ไม่เมื่อกี้ไปซื้อของครับ
อืม
เป็นเป็นครัวนอกบ้านเพราะว่าในบ้านก็มีอยู่ แต่นี้เราอยากจะทำเป็นครัวแบบ ไทยๆหน่อย เมื่อกี้ไปซื้อของไอ้ตัวอันนี้เป็นแผ่นโพลีคาร์บอเนต ซื้อมาสามแผ่นราคาแผ่นละ หกร้อยสิบเก้าบาทนะครับ มันเป็นแผ่นใส ออกสีชา นี่เดี๋ยว
งามเนาะสีมัน
อ่าเดี๋ยวมาดู ตรงนี้หน่อย
อันนี้ตรงนี้คือ
อ่า
อันนี้บอก
อันนี้เราต่อหลังคาลงมาเนาะ
อ๋อ
ไอ้จริงๆเราอยากจะทำระแนงตรงนี้ด้วยเพราะว่า แดดมันลงทางนี้ อันนี้เราจะทำเป็นเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์โครงเหล็กเราจะไม่ทำเป็นแผ่นปูนนะเราจะเป็นทำเป็นตัว L แล้วแดดมันลงฝั่งนี้เราก็เลยจะ ทำระแนง ระแนงตีขึ้นไปบังแดดตรงนี้ นี่ไอ้แผ่นระแนง เป็น ไม้เชล่านี่นี่นี่แผ่นนี่
แผ่นขาวๆนี่บอก
นี่ นี่แผ่นแบบนี้
อ่าโอ
อ่าเป็นระแนง
้
แล้วก็ ตัว ตัวนี้เป็นหลังคาใส เราซื้อมาเท่าไหร่ล่ะ ราคาร้อยสามสิบสองบาท
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้หลังคาใสถ้าเราใส่แดดออกแห้งๆหน่อยนี่มันสิบ่ฮ้อนบ่
ตัวนี้ กรองแสง
กรองแสง
ใช่ใช่ให้ให้แดดลงเพราะว่ามันจะมี
อืม ให้ความสว่างแล้วก็บ่ฮ้อนนำ
ใช่ มันจะมีพื้นพื้นเปียกเพราะว่าเราอยากให้มันแห้ง
อืม อืม
แต่ตรงนี้มันตรงครัวนี่ มันมีหลังคาอยู่แล้วแต่ตรงตรงส่วนนั้นนะ นี่นี่ไอตัว ตัวนี้ ที่เราจะทำเป็น เข้าดูใกล้ๆก็ได้ที่เราจะทำเป็นเคาน์เตอร์
อืม
หน้าแปด หน้าแปดเราจะทำเอาสองแผ่นมาประกบกันมันก็จะเป็น
อืม
แปดแปดสองเก้าสิบหกมันก็จะกว้างสี่สิบเซน สี่สิบเซนอันนี้หนา หนานะสอง
อืมหนา
สองเซนกว่าสองเซนครึ่ง ตัวนี้
ยาวเนาะ
แข็งแรงใช่มันแล้วก็จะตัดแล้วก็จะเป็นโครงเหล็กรอง แล้วเราก็จะ ทาย้อมสีด้วย ย้อมสีที่สั่งซื้อมาก็จะเป็นสีไม้สัก จะมาย้อม
อืม
อืมอันนี้โซนเป็นปรับปรุงไม่ได้ทำขึ้นใหม่เพราะแต่ก่อนมันจะเป็นคอกหมา
อืมอืมอืม
หมาไซบีเรียน
อ๋อ
อืม เราก็เลยมาปรับปรุงทุบ ก็เอาแบบเป็นงานแก้ ทำตรงส่วนนี้แหละ ที่เราจะใส่ ใส่เป็นหลังคาโปร่งแสงให้แดดลงมา
อืม อือฮึ
อืมเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งตอนทำเสร็จนะ
อันนี้ประมาณจักมือนี่จังสิเฮ็ดแล้วครัวนี่
อืม ประมาณสองวันนั่น
ประมาณสองวัน
ใช่ใช่
อ๋ออันนี้คือเพิ่นแบบ
เดี๋ยว อืม
ทำตั้งแต่แบบทุบคอกหมาแล้วอันนี้ต้องเป็นการแบบสโบกปูนใหม่เทพื้นใหม่
เทพื้นอ่าเทพื้นขึ้นมายกพื้นขึ้นมาอีก
อ๋อเทใหม่เลยนะนี่
อืม ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราให้ช่างทำก่อนเกะกะช่าง
อืม
ช่างไปละโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนทำเสร็จเนาะ
โอเคค่ะ
อืมเดี๋ยว
ได้เลย
โอเค
หรือว่าเราจะรออีกสองวันแล้วเราก็จะมาถ่ายอีกครั้งหนึ่ง
อ่า อืมโอเค
ไปซื้อของนี่ซื้ออันนี้แค่นี้บอ
เนี่ย แปดแปดพันกว่าบาท
โอ้โห
มันจะมีแผ่น
ป้าแพง
มันจะมีแผ่นที่เราจะมาตีตรงผนังนี่นี่นี่แผ่นขาวนี่
เงินเยอะอยู่นะ คือแผ่นเพดานเลยเนาะ
นี่ มันมันเป็นแผ่นซีเมนต์บอร์ด อันนี้แผ่นไม้พื้น แผ่นเชอร่าแล้วเนี่ย นี่เชอร่าบอร์ด
อืม
ราคาแผ่นนี้สองร้อยสามสิบสอง
ต่อแผ่นหนึ่ง
ใช่เท่ากับไม้อัดเราจะเอามาตีปิดตรงนี้ ตีปิดตรงนี้แผ่น
อืม
อ๋อโอเค
โอเค
เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนเสร็จ อ่าโอเค
โอเคค่ะ
ครับ
บาย สบายดีจ้าสวัสดีค่ะ พี พี เอฟ ซี ทุกคนมื้อนี้เรามาเบิงมาเบิงรถเพิ่นมาไถในนาดิน เพิ่นมาไถ ไถหน้า หน้าตัวนี้ เด้ โอ้นั่นทางนั้นเพิ่นก็จูดจูดฟาง
กองแห้ง
อันนี้นี่เพิ่นสิมาไถ ไถไว้อีกสองมื้อข้างหน้าเพิ่นสิมาจัดคอนเสิร์ตอยู่บ่อนนี่แหละ
หมอลำหมอลำคอนเสิร์ตดู
หมอลำโอ้บ่เป็นคอนเสิร์ตดอกหมอลำ
คอนเสิร์ตดูรู้ไปเลย
เออ
จัดหมอลำ
หมอลำ
อลังการงานสร้างเลย
อืม
หมอลำเด้อ
อันนี้น่าจะเป็น
หนามือ
นี่เรามาเบิ่งข้างในเพิ่นเตรียมอีหยังกัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอเบิ่งทำความสะอาดเอาเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ไอ้ พนักงาน เดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน เจ้าของงานหรือเปล่าเนี่ย
ประธานครับผม
ฮะอะอะไรนะ
ประธานครับ ประธาน
ประธานอะไรผ้าป่าผ้าป่าหรืออะไร
ประธาน <laughs> เผาป้า
เออ จ้างเท่าไหร่เนี่ยพี่
หมื่นห้า
ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่ารถ
ออก สามร้อยมั้ง
เนาะ เพราะถ้าจ้างหมื่นห้าสิไปขับรถไถ
อีอีหยังที่จ้างหมื่นห้า
หมอลำ
หมอลำครับผม
โอ้
อืม หมอหมอลำ
โอ้ร้อนร้อน
หมอลำคณะอย่าง
หมอลำจักพี่เตยหามาเขาจะเป็นคนจัดหามา
อ๋อ หมอลำซิ่ง
แมนหมอลำซิ่ง
มา โอเค โอ้แสงไฟกำลังขึ้น
เอกปีนมาทางนี้พอดีว่าสุดที่เฮาเซามาหั่นน่ะโอ้ยเหมาะหลายสำหรับหมอลำ <laughs> สีแดงสดใส
เดี๋ยวไปเฮ็ดมัน
เดี๋ยวเรา ไปเบิ่ง ตรงนี้ว่าเพิ่นเตรียมหยังกัน เห็นบ่
ตาผู้ดังเนี่ย ยังเนี่ย
ธงชาติประจำฟินแลนด์ <laughs> เขาเรียกว่าธงงานวัด
บอก อ่า
โอ้ยอย่ามาสัมภาษณ์บนเลยตั้งโตเลยบ่รู้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวห้อง
ว่าเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวเราไปอัปเดตไอ้ห้องครัว
อืมเดี๋ยว น้องสิพาพี่ๆไปเบิ่งอัปเดตห้องครัวที่เพิ่นเฮ็ดมื้อนั้นนี่เพิ่นยังเฮ็ดโครงอยู่เนาะยังบ่เห็นรูปเห็นร่าง
อ่า อ่า
เดี๋ยวเราไปเบิ่งมื้อนี้
เอาโอ้โอ้ย
ตอนนี้นี่ช่างเพิ่นกลับบ้านแล้วเรามาตะเว็นตกดินแล้ว
เอาเอาเดี๋ยว เฮ็ดหยังอ่ะ เฮ็ดหยังก็
จั่งกิน
เอา เอาไซบีเรียน
อ่า โอ้โหอันนี้เสร็จแล้วอันนี้เป็นสีที่เพิ่นซื้อมาทานบ่
อันนี้ย้อม เพราะมันเป็นซีเมนต์บอร์ด
ย้อม
อันนี้เป็นซีเมนต์บอร์ด มันเป็นพื้นพื้นขาว
อืมอืม
หลังจากติดเรียบร้อยแล้ว
ที่เราเห็นมันวางอยู่ทางนั้น
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
อันนี้เขาก็จะมาย้อมสีย้อมสีก็คือทา
อืม
อืม
อันนี้ <laughs> ไม่ไว้ไกลเกิน อันนี้เป็นห้องครัวเปิดโล่ง อากาศถ่ายเทสะดวกสบาย เป็นห้องครัวเปิดแบบเปิดเลย เห็นอันนี้เพิ่นอันนี้เพิ่นเอ็นว่าระแนงมันบอกอันนี้ระแนง
ใช่เพราะว่าให้ลม ให้ลมมันพัด
อันนี้คือลวงนี้ลวงนี้ถูกต้องว่าฝนพากะสิบ่อันนั้นแม่นบ่
มันก็เข้าไม่เยอะหรอกเพราะว่าถ้าปก
อืม
ตกแบบปกติเดี๋ยวมาดูทางนี้
อืม
มันก็จะมีช่องให้ให้ลมผ่าน
ทางนี้ขอบนี้เพิ่นเฮ็ดงามเนาะ
อ่า
เจ้ามากร้อยหนึ่ง
ว่า
ไปเสียแค่นี้
มันปูนา อืมก็สิได้เนาะโตหนึ่งแม่มันมัน
แค่บ่
ฮะ
เอาแท้บ่
แค่นะเพื่อน
บ่
จ้ะ
เฮ็ดเมนูหยังนี่
เก็บไปเสียนอ๋อใส่ผัก
อืม
ผักกาดดองไหม
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ มาดู
มาดูเมนูอาหารตอนแลงมื้อนี้ ของเพิ่นนะไม่ใช่ของเรา
เดี๋ยวต่อนี่ก่อนตรงนี้ก็จะปล่อยโล่ง แล้วส่วนส่วนตรงนี้ ก็จะปิดอยู่ มันจะเป็นไอ้พวกโพลีคาร์บอเนตที่เป็นแผ่นใส
อืม นี่
อ่าไม่ไม่ไม่อันนี้หลังคา
นี่เรามาดูแผ่นไฟ ตรงนี้อ๋อโอ้แม่นแผ่นเท่านี้ว่ะ
ไม่ใช่
อันนี้คือหลังคาเออใสดีเนาะ
ใช่ อ่าเป็นหลังคาใสโปร่งแสงเพื่อว่าตรงนี้มันจะเป็นโซนเปียก ล้างจาน
อืม อืม
ให้แสงให้แสงแดดถึงมันจะได้แห้ง
อืม อุ้ย
อืมอ่า
เจ้าไปพังของเพิ่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ เพราะว่า อ่าช่างน่าจะตอกนั้นมันแล้วแล้วมันก็เลย เราก็ต้องกดขึ้นอ่าให้มันติดขึ้น
<laughs> ให้มันเป็น
นี่ตรงนี้มัน เออก็จะเป็นหลังคาโปร่งแสง
ให้มันไม่บุ้มมัน
ยังไม่เสร็จนี่
นี่
ทำอีกที่นึง อ่าน่าไอ ช่างน่าจะกดแล้วตรงนี้ด้วย ได้ไหมอ๋อ
หมดแล้ว
อ่า แล้วตรงนี้ก็จะใส่ นี่ชี้หน่อย
อันนี้ตรงนี้
อ่าก็จะปิดแผ่นใส
อ๋ออันนี้ก็ยังจะปิดเหรอนึกว่าเปิดใบแบบนี้เลย
ปิดปิดไม่ใช่ปิด ตรงนี้เห็นไหมทำคานไว้ นี่ทำคานไว้แล้ว
อ๋อ
ทำเป็นตรงนี้มาจะติดปิดแผ่นใส
อ๋อ อันนี้เป็นเอ้ยเพื่อนเอิ้นว่าอีหยังก่อนนี้อันที่รับอันน้ำฝน
รางน้ำ
ลานน้ำ
รางน้ำฝน รางน้ำฝนมันจะมีอยู่ตรงนี้ เพราะว่ามันจะมีท่อระบายอยู่ตรงนั้น
อืม
ที่ระบายลง ตรงโซนนี้ ตรงโซนนี้เราก็จะวางเตาแก๊ส วางเสร็จแล้วทำอาหารเสร็จ ก็จะมีตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้วางนี่ นี่คือมุมมุมที่เรามองออกไปหน้าบ้าน
ตรงนี้วางเครื่องปรุงบ่ เออ
เพราะว่าฝั่งนี้มันจะเป็นทิศตะวันตก
อืมเออจริง
เวลา อ่าเวลาประมาณบ่ายสามบ่ายสี่โมง แดดมันจะมาอย่างนี้
อืม
อืม อันนี้เขา
อันนี้จะวางเครื่องปรุง
เออ เออเพราะว่าเคาน์เตอร์นี้เราจะไม่ไม่ได้แบบรับน้ำหนักมาก เอาแค่วางพวก อาหารแค่นั้น เราก็ไม่เลยไม่ได้ทำเป็นเคาน์เตอร์ปูน
อืม
อืม คนนั้นแม่ครัว
อ่าจริง
<laughs> นั่นนั่นไอ้เตาแก๊สแบบนั้นน่ะ จะเป็นแบบนั้นแหละ ยกมาเลย
<laughs> อืม
มาวางไว้ตรงโซนนี้ โซนนี้มันก็ คือมันจะยืดหยุ่นกว่า นี่เนี่ยพาไปดูแผ่น เจ้าของช่องไม่พูด
อ้าวนี่รับฟังเพราะว่าบูฮูอย่างไร
นี่ อ่านี่แผ่นแผ่นโพลีคาร์บอเนต
อ๋อเออที่ไปใส่ตรงนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ลองลองจับดูซิมันจับออกมาอย่างนี้ อืมมีทั้งหมดสามแผ่น โอ้ฝั่งนี้มืด
มันติดกันมั้ง
ไม่ นี่เออฝั่งนี้สว่างเออเห็นไหม
อืม
อืมนั่นแหละ แต่มันเดี๋ยวมันแกะมันจะมีตัว ตัวนี้อยู่เนี่ยมีสติกเกอร์
อื
แล้วเพราะว่าป้องกันมันเก่า
ม อ๋ออันนี้เป็นสติกเกอร์แต่ว่าอันนี้เป็นสีแผ่นมัน
ใช่ ใช่ใช่
ดูข้างขอบนี้ก็ได้
ก็หลังหลังจากเราไปติดแล้วเขาก็จะลอก ตัวนี้ออกป้องกันมันขีดข่วน
อืม
เวลาขนส่ง ไหนก็คลิปนี้ก็สั้นๆมาดูนี่เดี๋ยว
อ่าคลิปนี้ก็สั้นๆมาอัปเดตห้องครัว
แต่ช่างก็ยังทำไม่ได้ยังไม่เสร็จเหลืออยู่ตรงนั้นแหละ เหลือปิดตรงนั้นอ่า
เลยปิดอ๋อ
ปิดตรงนั้นแล้วก็
เหลืองานไม่เยอะแล้วอันนี้อันนี้ก็ปล่อยโล่งเลยข้างล่าง
ก็จะเสร็จ ใช่ใช่ เผื่ออยาก กวาดอะไรออกมา ค่อยทำ
ทำเสร็จนี้จะเป็นครัวที่สวยมาก เป็นครัวที่แบบอยากมาเฮ็ดอาหารเลย
อืม
ครัวใหม่ครัวใหม่อย่างนี้
อ่า
นะคะก็มาพาพี่พี่ เอฟ ซี มาดูครัวอัปเดตครัวเอออันนี้เพิ่นก็เฮ็ดไว้นะเพราะอันนี้เราหลังจากที่เรามาถ่ายสองมื้อที่แล้วอ่ะมาเบิ่งอีกเทื่อนึงคือแบบสร้างเพิ่นเฮ็ดไวหลายเพราะว่า
อืม เพราะทำ
เพิ่นเร่งหมดมือเลย
เพราะเพิ่นทำสามวันเพิ่นทำคนเดียวสองวันอีกวันหนึ่งมีคนมาช่วยแค่นั้นแหละ
มื้อนี้ก็ครบกำหนดสามวันพอดีที่ว่าสร้างเพิ่นมาทำห้องครัวนะทำคนเดียวตั้งสองวันอีกวันหนึ่งนี่มีคนมาช่วยคนหนึ่งนะ อ่าเสร็จแล้วห้องครัว นอกบ้าน โล่งไหมพี่ๆ ตรงนั้นเป็นซิงค์ล้างจานอันนี้เป็น โปร่งแสงนะอันนี้อันนี้เป็นแผ่นโปร่งแสง กันฝนกันแดด กันใบไม้ <laughs> กันทุกอย่างอะไรมันเข้าไม่ได้หรอก นี่อันนี้เป็นระแนงแนวตั้งตั้งตั้งอย่างนี้ นี่แล้วก็ได้เวลาสร้างเพื่อนเก็บของกลับพอดีแล้วพอดีสร้างบอกเสร็จปุ๊บหนูก็รีบวิ่งมาถ่ายเลย <laughs> เสร็จใหม่เอี่ยมดูสิด้านหลังนี่ที่วางเครื่องปรุงหม้อแหกอะไรกันยังบ่มีจากอย่างเพื่อยังบ่ขนมาเลยเนาะอันนี้ก็คือเป็นสภาพที่ เพิ่งเซ็ตใหม่ๆของครัว <laughs> ก็เลยมันยังบ่มีอุปกรณ์ใดมีแต่นี่กับตังตังนางสองอัน
เก้าอี้บาร์
อ่าเก้าอี้บาร์เป็นตังหัวมนบ่มีอิง ไม่มีที่พักหลัง อืม
เดี๋ยวรีบปิดคลิปเดี๋ยวอาหารจะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปกินอาหารแล้วลูก
โอเค พี่พี่ เอฟ ซี ค่ะสำหรับคลิปนี้น้องก็ขอลาพี่ๆไปก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้นี่ท้องร้องจอกๆแล้ว <laughs> ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย สบายดี สวัสดีค่ะ ไปกินข้าว